การรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนควบคู่กับการส่งเสริมการประกันภัย โดยเฉพาะยิ่งช่วงเทศกาลวันหยุดยาวที่ความเสี่ยงในการเดินทางสูงขึ้น การประกันภัยรถภาคบังคับหมายภาคสมัครใจ และการประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล จึงยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารความเสี่ยง นอกจากนี้เนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังตรงกับวันสูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวสำนักงานเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมการประกันชีวิตและการประกันสุขภาพ เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุของประเทศไทย ซึ่งมีผู้สูงอายุมากกว่า 13.6 ล้านราย หรือกว่า 20% ของประชากร การเตรียมความพร้อมจึงมีความสำคัญ การบริหารความเสี่ยงควรครอบคลุมถึงผู้สูงอายุและสมาชิกในครอบครัวรวมถึงประชาชนวัยทำงานที่จะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุในอนาคต จากเหตุผลและความสำคัญดังกล่าว เราจึงเลือกจัดกิจกรรมในบริเวณย่านเมืองเก่าของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นย่านการค้าที่มีชื่อเสียง และเป็นตลาดขายส่งสินค้าประเภทดอกไม้ที่เก่าแก่ที่สุด และมีพื้นที่มากที่สุด เป็นจุดเชื่อมต่อการคมนาคมทั้งรถประจำทาง รถไฟฟ้าใต้ดิน และเรือโดยสาร เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ จะเป็นชุมชนที่มีกิจกรรมรองรับผู้สูงอายุและคนในทุกช่วงวัย จะได้ดำเนินการภายใต้แนวความคิดสงกรานต์สร้างสุขส่งต่อความห่วงใยส่งเสริมวัฒนธรรมประกันภัยคำว่าสร้างสุขในที่นี้หมายถึงคำเต็มคือการเสริมสร้างความสุขภาวะ ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการเชิงป้องกัน ที่สำคัญจะช่วยลดความเสี่ยงและสูญเสียความต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นครับ